อืม แท็กพลันยูฟาดแรง ไล่ไปทำถนนพระรามสองให้เสร็จก่อนค่อยไปดวงจันทร์โอ้โห นี่แกฟาดแรงเลยนะ นะครับ อ่านะ อยู่ดีๆก็อเนกก็จะไปดวงจันทร์ซะแล้ว นะถนนพระรามสองยังไม่เสร็จเลยโอ้โหฟังแล้วเป็นไงฮะ ยังไงไงทำทำถนนพระรามสองให้เสร็จก่อนนะคุณแท็กบอก อืม นะพี่ศรีไม่เห็นไปตรวจสอบ อ่าพี่ยุทธเลย ปารีณาไปไหนล่ะครับอืมอ่า อืม อืมเอาลุงตู่ไปดวงจันทร์แล้วไม่ต้องอ่าเอากลับมานะครับอืมอันนี้เขาแซวเล่นนะครับทาง TikTok นะลุงตู่อย่าโกรธนะเขาแซวลุงนะ นะครับตอนนี้คนดูอยู่เท่าไหร่แล้วครับ เจ็ดพันกว่าคนครับ Facebook สามพันเก้า YouTube สามพันสอง นะฮะ นะก็ เจ็ดพัน กว่าคนครับตอนนี้ เจ็ดพัน กว่า TikTok ก็มีคนดูอยู่ สบายสบายนะครับ นะ อืม อืมนี่ นะ เออ เต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดไปตรวจอะไรมัน สำปะหลังนำเข้าฝั่งลาวอ๋อไม่รู้ ศรีสุวรรณ อ่า อ่าอะไร นะ พูดเรื่องบินกับสันทนะหน่อยครับก็คุณสันทนะเขาก็ไปแจ้งความก็ไปกับเสี่ยโป้เขาก็ไปแจ้งความกองปราบ ข้อหาพยายามฉ้อโกงอะไรต่ออะไรพรบคอมแอบอ้างสถาบันจริงเท็จอะไรผมไม่ทราบ นะแต่คุณสันทนะเนี่ย นะเขาต้องมีอะไรดีถ้าเขาไม่มีอะไรดีเขาไม่กล้าแจ้งความเอาแค่นี้ นะครับนะถ้าไม่มีอะไรดีไม่กล้าแจ้งความแล้วก็อย่างคนอย่างเสี่ยโป้เขาก็เป็นพวกนักเลงการพนัน นะ นะ พี่ต่อก็นักเลงเหมือนกันผมรู้จักมีทั้งสองคนนะทั้งพี่ต่อทั้งเสี่ยโป้ ผมว่าเขาต้องมีดีถ้าไม่แจ๋วจริงเขาคงไม่กล้าไปแจ้งความบินบรรลือฤทธิ์ที่กองปราบส่วนใครจะผิดถูกเนี่ยผมไม่ทราบแต่ผมว่าสองคนเนี่ยไม่ธรรมดาในวงการ นะถ้าบินคิดว่าสองคนหมิ่นประมาทหรือแจ้งความเท็จก็ใช้สิทธิ์ได้แต่ผมเชื่อว่าสองคนเนี่ยไม่กลัวเขาต้องคิดว่าแจ๋วพอ นะโดยเฉพาะรองต่อนี่ก็ไม่ธรรมดา นะ หัวเราะหน่อย นะ <laughs> นะครับอืม อืม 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 <coughs> อะไรที่น่าสนใจนะครับ อ๋อพันตำรวจโทพันยินบัญยินนะมีข่าววันนี้ศาลอาญาทุจริตกลางตัดสิน นะ กรณีลักพาตัวพี่ชายผู้พิพากษา แล้วก็ต่อมาก็มีการฆ่าเคออะไรกันเนี่ยนะก็ตัดสินประหารแล้วก็ลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตนะพี่น้องคงทราบนะ อืมนะครับ นะเอ่อ นะครับลงโทษแล้วก็เหลือเหลือตลอดชีวิต นะตลอดชีวิตไม่นานก็ออกนะ นะไม่นานนะประมาณสิบปีก็ออกแล้ว สมัยก่อนก็มีหมอที่ฆ่าศพเมียนะก็ประมาณสิบปีก็ออกมาแล้ว นะครับนะ อืม นะครับก็ คดีนี้ก็เป็นเรื่องร้ายแรงในวงการ กฎหมายนะครับมีการจับตัวพี่ชายผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนไป จะได้ พิพากษาตามใจเราชอบโดนจับได้หลักฐานมัด อืม นะครับ อืมก็ตลอดชีวิตนะ แล้วก็เป็นเป็นเวรเป็นกรรมอ่ะ ก็ไม่เป็นไรแล้วครับก็ว่ากันไป อืม นะครับเนี่ยลงโทษประหารชีวิตแล้วก็ลดโทษนะ นะครับก็ นะก็ดีแล้วครับไม่ต้องถึงขนาดว่าผมเห็นว่าตลอดชีวิตก็พอติดสิบปีก็ออกมาแล้ว แป๊บเดียว นะนี่ก็นะเนี่ยนะครับ นะต้องการให้ผู้พิพากษาตัดสินตามที่ตัวเองต้องการ นะแล้วก็เสร็จแล้วไม่ยอมก็ ฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาซึ่งเป็นเรื่องที่โอ้โหน่ากลัวมาก นะมันไม่น่าเชื่อจะมีเกิดขึ้นในประเทศเราอันนี้เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจ นะครับแต่โดยทั่วไปแล้วก็รับสารภาพก็ต้องลดโทษอยู่แล้ว นะครับนะ ก็แค่นั้นอยู่ในคุกไปอ่ะ อืมสิบปีก็คุกออกแล้วมั้ง ถ้าเทียบกับคดีอื่นๆนะโทษประหารโทษอะไรพวกนี้ไม่นานละแป๊บเดียว แต่ละปีก็จะมีการพระราชทานอภัยโทษมีกฤษฎีกามีอะไร อืม อืมนะครับ นะตอนนี้ก็การเลือกเลือกตั้งนายกอบจก็ดูเดือดครับ เจ้าของบ่อนมั่งอะไรอะไรต่างๆนี่ตอนนี้ก็ลงนายกอบจกันหลายคนนะ นะเจ้าของบ่อนนะเจ้าของบ่อนเจ้าของซ่อง นักเลงหัวไม้อันธพาลมาเฟีย นะเจ้ามือหวยเถื่อนเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างพวกขี้โกงทั้งหลายนี่ลงนายกอบจกันเยอะ นะเพราะนั้นก็เลือกคนดีๆนะ แต่ผมอยากจะอยากจะบอกนะอย่าไปเลือกคนเดิมไอ้พวกที่มันแบบคล้ายๆว่าเป็นมานานแล้วอย่าเลือก พวกนี้โกงจนเป็นอาชีพแล้วเลือกคนใหม่ๆฝากไว้ เจ้าของบ่อนเจ้าของซ่องอะไรก็อย่าไปเลือก แล้วก็อย่าลืมนะครับที่ภูเก็ตนะครับเจ้าของบ่อนนะ นะเจ้าของบ่อนภูเก็ตกลางเมืองแล้วก็แถวแถวสามกองอ่ะ นะประชาชนก็รู้หมดแล้วนะระวังนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเปิดนะเปิดเนี่ยเขาส่งมาให้ผมเปิดทาง Facebook YouTube นี่นะครับเดี๋ยว ผู้กงผู้การต้องรีบไปดูนะเห็นบอกเพิ่งย้ายมาไม่เหรอผู้การภูเก็ต ลองไปดูนะอยู่ตรงไหนอะไรเนี่ย ไม่ต้องรอสิบปีอยากให้ธนาธรอ่านะ มาช่วยงานชาติบ้านเมืองเลือกนายกอบจอ่า ตำรวจขอนแก่นออกหมายจับนายทุนวงทวงทวงเงินโหดนะครับ นะครับมีข่าวอะไรน่าสนใจฮะ <coughs> นะเสียแพรเสียแพรนายทุนเงินกู้ทำร้ายสาวพีอา สั่งย้าย สองรองสปปพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนบกพร่อง ดำเนินคดีผู้จัดบิ๊กเมาน์เทนฝ่าฝืนคำสั่งยุติการแสดง <coughs> นะครับเอาจริงเถอะครับ แต่ขอให้มีมาตรฐานเดียวแล้วกัน นะขอให้มีมาตรฐานเดียวนะครับ น้ำอุ่นสักแก้ว <coughs> เออไม่มีน้ำเลยนั่งอยู่คนเดียวนะ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ เสียแพรเนี่ยนะที่คืบ นะผู้หญิงเนี่ยมันโหดเกินไปนะครับ นะคดีพวกนี้เวลาส่งศาลแล้วก็ไม่มีการรอการลงโทษ นะครับ ต้อง <coughs> เอาสถานหนัก นะคนพวกนี้ ต้องลงโทษสถานหนัก อืม <coughs> อืม <coughs> มีอะไรน่าสนใจครับ นะครับ <coughs> นะครับสักครู่นะครับตอนนี้ก็ยังหกเจ็ดพันคนอยู่นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์นะครับยังไม่ได้กดก็กดนะทาง Facebook YouTube ก็กด Subscribe กดกระดิ่งนะ นะครับดูที่มีอะไรบ้าง <coughs> อาจารย์ครับจะมีการเลือกตั้งผู้ใหญ่กำนันเมื่อไหร่ครับเออเออไม่ไม่รู้เลย เคตามีนอ๋อเคตามีน สิบเอ็ดจุดอะไรอ่ะ เป็นหมื่นหมื่นตันทำไปทำมาได้แค่กำเศษ อันนี้ก็เป็นความ บกพร่อง การทำงานปปสในการรีบแถลงข่าวไปหน่อยนะสุดท้ายก็หน้าแหก เคตามีนเป็นหมื่นหมื่นตันสองสามหมื่นล้านกลายเป็นเหลือแค่กำเศษๆนะวันนี้แถลงข่าวมาก็หน้าแตกก็เป็นบทเรียน นะบทเรียนของปปสในการแถลงข่าวก็ควรจะตรวจสอบให้ดี อืม <coughs> นี่อะไรเนี่ยมงคลนะนะอ่ามงคลพฤกษาเกษมบอก อาจารย์ครับมีคนนั่งเฝ้าหน้าห้อง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหนึ่งไม่ยอมกลับบ้านเอ๊ใครเนี่ยมงคลเนี่ย เนี่ยมงคลนี่ก็อดีตที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง เนี่ยเขาโพสต์เขาบอกว่า มีเจ้าของเพจดัง เจ้าของเพจดังนะครับ <coughs> ที่อ้างว่ามีเพื่อนเป็นตำรวจเยอะไปนั่งเฝ้าหน้าห้องผู้บัญชาการตำรวจนครบาลไม่ยอมกลับบ้านเออใครนะครับเจ้าของเพจดังนะ นะชื่อที่ว่ามีพวกเป็นตำรวจเยอะ ไม่มีใครทำอะไรผมได้ <coughs> เออ ไม่มีใครทำอะไรผมได้นะนะ อืม รู้ไหมเพจผมใครตั้งนะนะเนี่ยมงคลพฤกษาเกษมบอกว่าเนี่ยมีคนเนี่ยนะเจ้าของเพจดังไปนั่งอยู่หน้าห้องผู้บัญชาการตำรวจนครบาลไปนั่งทำไมนะบ้านช่องไม่กลับนี่คุณมงคลก็บอกมานะ นั่งทำไมบ้านเบิร์นไม่มีอยู่ <coughs> นะครับ อาจารย์สำลักน้ำ <coughs> อาจารย์อย่าทิ้งประชาชน สงสัยมีคนอิจฉาอาจารย์ไม่เป็นไรนะครับว่ากันไปผมสบายสบาย อ่า อืม